รีวิวหนึ่งตัว จะดูว่าใช้ดีไหม มันมีแบตมาให้สองลูก ซื้อแบบว่ามีแบตสองลูกเผื่อสำรองแบบชาร์จเผื่ออะไร นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้เนี่ย ให้ดังกึก แล้วก็เปิด Honda Makita เออ ก็แรงดีอยู่ มีไฟด้วยนะ ไฟหน้าพัดลม ให้ลูกศิษย์ลูกหาถืออย่างนี้ เดินตาม เดินตามหลวงพ่อ หิ้ว ถือตาม เดินกันปวดแขนอะไรทีเนี้ย มันจับได้ไงเนี่ย จับอย่างเงี้ย ถือตาม อาจารย์มันมีราคาถูกกว่านี้ แล้วแต่แบตอาจารย์สั่งแบบแบตสองก้อน แบตสองก้อนมันก็จะแพงหน่อยเพราะว่า เพราะว่าแบตสองก้อน ถ้าแบตก้อนเดียวก็จะถูกหน่อย สั่งไว้เวลาอาจารย์ออกด้านนอก แล้วมันเป็นสถานที่ที่ไม่มีพัดลม อันนี้ตัวของอาจารย์เดี๋ยวส่งจะไปถวายหลวงพ่อกับครูจารย์โต้ง อันนี้ของอาจารย์เอง เดี๋ยวชาร์จเลยเผื่อไปใช้วันนี้ มีเวลาสองชั่วโมงชาร์จได้อยู่ ก็จะมีเต้าเสียบ มอเตอร์มาให้อันหนึ่ง มอเตอร์ก็จะเป็นรูปแบบนี้ ดีอยู่ ดีอยู่ ดีอยู่แปลว่า ดี มีอะไรแจ้งอาจารย์ได้นะ
ค่ะเอาตัวอาจารย์มา
อ๋อ เผื่อว่าจะ ถามอะไรได้เลย เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงมันชาร์จเข้าหรือไม่เข้าวะเนี่ย
ไป
มันไม่มีละสิ
กล้าเดินเข้าไป
อ๋อเราเคยใช้อยู่เหรอ
ขอโทษนะคะ มันจะมี มันจะเหมือน เครื่อง
หรือมันต้องชาร์จกับพัดลมมันถึงจะเห็นไฟเหรอ
ใช่ค่ะมันจะเสียบตรงนี้เวลาเราชาร์จ
ใช่แต่ไฟมันขึ้นตรงไหนล่ะ
ทีนี้ ลองลองชาร์จปกติมันจะมีให้เรากดว่าจะมี ที่ว่ามันจะมีแสงขึ้น
นั่นน่ะสิมันไม่มีละสิ
ลองกับว่าลองกดไป
กับพัดลมมันเสียบข้างในมันก็จะไม่โดนเพราะว่าตัวเสียบมันจะเข้าไปด้านใน เนี่ย อ่าใช่นั่นน่ะตัวเสียบมันอยู่ด้านในไงมันก็จะเสียบชาร์จไปด้วยไม่ได้
ใช่ค่ะมันต้อง ลองเปิดอยู่ก่อนว่าไฟมันขึ้นตรงนี้
แต่ เวลาเปิดพัดลมมันจะขึ้นเหรอ
ค่ะลองดู แต่ทีนี้ตัวนี้มันไม่แจ้งว่ามี
ใช่ ก็นั่นน่ะสิ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันชาร์จเข้าหรือไม่เข้า นั่นแหละปัญหา
แต่จริงๆของหนูใช้อ่ะมันจะมีให้เราดูว่า ไฟมันขึ้นมาแล้วเต็ม
ใช่ ทีนี้อาจารย์ก็จะไม่รู้ว่ามันเข้าหรือไม่เข้าเพราะบางแต่ปลั๊กที่มอเตอร์ อ๋อถ้าถ้ามอเตอร์เขียวอันนี้ก็น่าจะเข้าไหม
ใช่ค่ะ
มอเตอร์มันขึ้นเขียวอยู่เดี๋ยวลองชาร์จไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ทำไมยากเย็นเหลือเกิน ไม่เป็นไรลองชาร์จไปเพราะมอเตอร์มันเขียวอยู่ อ่าแดงแล้วโอเคแสดงว่าเข้า สวัสดีจ้าทุกคนนี่มันให้แบบมาสองก้อน ถวายหลวงพ่ออินถวายหนึ่งตัว เอาไว้ให้เวลาคนเดินถือตามหลวงพ่อเปิดเป่าให้หลวงพ่อ มันดีกว่าไอ้พัดลมตัวเล็ก